เปิดร้านกับวัดคาเฟ่ของเรามาแล้วกี่ปีคะ
11 ปีแล้วค่ะ
11 ปีแล้ว
ย่าง ปี 11 แล้ว
ย่างปีที่
ค่ะ
11 แล้วนะคะ
ค่ะ
ถือว่าอยู่กันมายาวนานมากคนถามนิดนึงค่ะเพราะอะไรทำไมถึงเปิดร้านได้นานขนาดนี้คะ
ความอดทนด้วยแหละ อดทน 1 เนาะ
ค่ะ
เพราะมันต้องเหนื่อย
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มันได้ขายดีด้วย ขาย ยอดขายเราไม่ค่อยตก
อืม ค่ะ
ไปได้เรื่อย
ถือว่ายอดขายดีด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพหลักนะคะเป็นอาชีพหลักของเราได้เลยก็เลยเปิดได้ยาวนาน
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เปิดมา11ปีประสบความสำเร็จอะไรกับการเป็นแม่ค้าร้านกาแฟวัดคาเฟ่บ้าง
<chuckles> ก็ส่งลูกเรียนมั่ง แล้วปีนี้ก็หมดหนี้แล้ว
อืม โอ้
<laughs>
โอ๊ย ออกมาขายน้ำดีกว่าค่ะ <laughs> ก็คือส่งลูกเรียนนะคะ
<laughs> ค่ะ
ได้ข่าวว่าส่งลูกเรียนจบไปหนึ่ง
เป็นตำรวจแล้วค่ะ เป็นตำรวจ 1 คน
อ๋อเป็นตำรวจไปหนึ่งคนนะคะปีนี้ก็คือหนี้สินไม่มีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอาชีพที่ดูแลเลี้ยงดูเรามาด้วยเหมือนกัน
ค่ะเป็นเงินส่งลูกเรียนติวตำรวจโดยตรง <chuckles>
โอ้เป็นถือว่าเป็นรายได้หลักนะคะ
ค่ะ ๆ
เดี๋ยวจะชวนช่างภาพ ออกไปขายน้ำแล้ว
<laughs>
<laughs> นะคะเพราะเราก็อยู่กันมาหลายปีด้วยนะคะแล้วก็มีลูกค้าประจำเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ เยอะค่ะ เยอะ ส่วนมากลูกค้าประจำ ขาจรก็มี แบบว่า ดูใน TikTok ดูในเฟซบุ๊กก็มี
จ้ะ
เขาก็ตามมาอยู่
อืมเขาก็ตามมาอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ